ตูวาลู Tuvalu เป็นประเทศเกาะขนาดเล็กในมหาสมุทรแปซิฟิก ตั้งอยู่ระหว่างประเทศออสเตรเลียและฮาวาย มีลักษณะเป็นหมู่เกาะปะการัง 9 เกาะมีพื้นที่รวมเพียง 26 ตารางกิโลเมตร ทำให้เป็นหนึ่งในประเทศที่เล็กที่สุดในโลก ข้อมูลทั่วไป เมืองหลวง ฟูนาฟูตี ฟูนาฟูทิ ประชากรประมาณ 11,000 คน ถือเป็นหนึ่งในประเทศที่มีประชากรน้อยที่สุดในโลก ภาษา ตูวาลู อังกฤษ สกุลเงิน ดอลลาร์ออสเตรเลีย AUD และ ดอลลาร์ตูวาลู การปกครอง ระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา โดยมีสมเด็จพระเจ้าชาที่ 3 แห่งสหราชอาณาจักรเป็นประมุขแห่งรัฐ จุดเด่นของตูวาลู เป็นประเทศที่มีพื้นที่ต่ำมาก โดยมีระดับสูงกว่าระดับน้ำทะเลเพียง 25 เมตร ทำให้เผชิญกับความเสี่ยง จากภาวะโลกร้อนและน้ำทะเลหนุน เศรษฐกิจหลักมาจากการประมง เงินช่วยเหลือจากต่างประเทศ และการขายโดเมนอินเทอร์เน็ตทีวี ซึ่งเป็นแหล่งรายได้สำคัญ เพราะได้รับความนิยมจากวงการโทรทัศน์ ไม่มีแม่น้ำหรือน้ำจืดตามธรรมชาติ ต้องพึ่งพาน้ำฝนเป็นแหล่งน้ำหลัก ตูวาลูเป็นประเทศที่เงียบสงบเหมาะกับคนที่ต้องการหนีจากความวุ่นวายของโลกสมัยใหม่ แต่ก็เผชิญความท้าทาย เรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างหนัก เนื่องจากอาจจมหายไปในอนาคต เพราะภาวะโลกร้อน